สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอังกฤษ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Malevolent สองพันสิบแปด เรื่องราวความสยองของวัยรุ่นนักต้มตุ๋นผู้ที่หากินกับความโศกเศร้า เมื่อพวกเขาถูกเชิญให้ไปไล่ผีอยู่ที่คฤหาสน์หลังใหญ่ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าที่นั่น มันมีบางอย่างที่คอยจ้องจะเล่นงานพวกเขาอยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับสกอตแลนด์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อ้างตัวเองว่าสามารถไล่ผีได้ โดยหัวหน้ากลุ่มก็มีชื่อว่าแจ็คสัน เข้ามาพร้อมกับเบธแฟนสาวสุดสวยของเขานั่นเอง และคนต่อมาก็คือเอลเลียต ตากล้องที่เป็นช่างเทคนิค ส่วนคนสุดท้ายสำคัญที่สุด เธอมีชื่อว่าแองเจลา หญิงที่รับหน้าที่ติดต่อกับดวงวิญญาณ แถมเธอยังเป็นน้องสาวของแจ็คสันอีกด้วย และตอนนี้พวกเขาก็ได้รับว่าจ้างจากผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงค์ เขาก็บอกนะครับ ว่าเขาได้ยินเสียงภรรยาที่ตายไปแล้ว วนเวียนอยู่รอบๆตัว ซูซี่ลูกสาวของเขาก็กลัว ถึงขั้นนอนไม่หลับ เขาเลยอยากให้แองเจล่ามาเจรจา และไล่ผีออกไป พอพวกเขาได้รู้แบบนั้น พวกเขาก็เริ่มลงมือทันที ขณะเดียวกัน เอลเลียตก็ตรวจไปเจอคลื่นพลังงานบางอย่าง ที่อยู่ในห้องใต้ดิน แฟรงค์จึงบอกว่าก่อนที่ภรรยาของเขาจะตาย เธอมักจะเข้าไปอยู่ในห้องนั้น แองเจล่ากับเอลเลียตจึงพากันลงไปที่นั่น และพวกเขาก็เห็นว่ามันคือห้องเก็บชุดที่เหมือนจะไม่ใช้งานนานแล้ว จากนั้นแองเจล่าก็เริ่มสื่อสารกับดวงวิญญาณ ทางด้านแฟรงก์ก็ได้ยินนะครับ ว่าตอนนั้นมันมีเสียงของผู้หญิงได้พูดออกมา และเขาก็มั่นใจว่าเสียงนั่นคือภรรยาของเขา แต่หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความจริง พวกแจ็คสันคือแก๊งต้มตุ๋นที่รวมหัวจกตาชาวบ้าน พวกเขาจัดฉากต่างๆ จนเหยื่อตายใจ พอเสร็จภารกิจ เอลเลียตก็รีบออกมาจากห้องใต้ดิน เหลือเพียงแองเจล่าที่ยืนอยู่คนเดียว และตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าในห้องนี้มันมีบางอย่างผิดปกติ สายตาของเธอจ้องไปที่หุ่น เพราะเธอเห็นว่าเมื่อกี้นี้เหมือนหุ่นมันสามารถขยับได้ แองเจล่าก็งง เธอจึงจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆแต่ผีภรรยาของแฟรงก์ก็ได้โผล่เข้ามาหลอกแบบเต็มๆ หลังจากจบงาน พวกเขาก็พากันมาฉลองอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่เอลเลียตก็เห็นว่าสีหน้าของแองเจล่าไม่ค่อยดี เขาจึงขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว แต่ถึงจะพูดยังไง แองเจล่าก็ไม่ยอมบอกว่าเธอเห็นผีอยู่ในห้องนั้น และดูเหมือนเธอจะไม่ทำงานแบบนี้อีกแล้ว มีหลายคนติดต่อเข้ามา เธอก็ปฏิเสธทั้งหมด และช่วงนั้น แองเจล่าก็เริ่มมีปัญหาทางการเรียน เธอไม่ส่งงานและขาดเรียนอยู่หลายครั้ง แองเจล่าได้ให้เหตุผลว่า เธอป่วยไม่สามารถมาเรียนได้ แต่คุณครูก็ไม่เชื่อ เพราะคุณครูได้อ่านไปเจอข่าว การไล่ผีของแก๊งพวกเธอ คุณครูจึงบอกว่า ถ้าแองเจล่าไม่จริงจังกับการเรียน ก็ให้ลาออกไปซะ ขณะเดียวกัน แองเจล่าก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ดังอยู่หลังประตู ในตอนนั้นเลือดกำเดาของเธอก็เริ่มไหล เหมือนนางจะบอกให้เรารู้ว่า เวลาที่เธอเจอผี เธอมักจะเป็นแบบนี้ ต่อมา แองเจล่าก็ได้เดินทางไปหาคุณปู่ เพื่อที่เธออยากจะถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น นั่นจึงทำให้คุณปู่ได้ยอมเล่าอะไรบางอย่างให้กับเธอฟัง คุณปู่ก็บอกนะครับ ว่าก่อนที่แม่ของเธอจะตาย แม่ของเธอมักจะพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็น และทุกครั้งเลือดกำเดาของเธอก็จะไหล เธอบอกว่าเธอกลัว จนตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อ เธอควักลูกตาออกมา เพื่อไม่อยากมองเห็นมันอีกต่อไป และสุดท้าย เธอก็ปิดชีวิตตัวเองลง พอแองเจล่ากลับมาที่บ้าน เธอก็เห็นว่าใบหน้าของแจ็คสันได้มีแต่รอยบาดแผล แจ็คสันจึงบอกว่า เขาถูกพวกทวงเงินทำร้ายมา เพราะเขายังจ่ายค่ายาไม่หมด แองเจล่าที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ไม่ชอบเป็นอย่างมาก แต่แจ็คสันก็ขอร้อง ว่าให้เธอช่วยเขาเป็นงานสุดท้าย เขาสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับมันอีก ด้วยความสงสาร แองเจล่าจึงรับปากว่าจะช่วย แต่เธอก็บอกนะครับ ว่าเธอปฏิเสธงานทั้งหมดไปแล้ว แจ็คสันก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเขาเพิ่งได้รับการติดต่อจากเศรษฐีคนหนึ่ง ที่สนใจจะจ้างให้พวกเราไปไล่ผี และดูเหมือนว่างานนี้จะได้เงินตอบแทนเป็นจำนวนมาก วันต่อมา ทุกคนก็เตรียมข้าวของ แล้วออกเดินทางไปที่นั่น พอไปถึงพวกเขาก็เห็นว่า สถานที่ตรงนั้น มันคือคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่มีเจ้าของชื่อว่าคุณนายกรีน แต่ยังไม่ทันจะเริ่มงาน แจ็คสันก็สอบพิรุธ เขาบอกว่าขอรับค่าจ้างก่อนได้ไหม นั่นจึงทำให้คุณนายกรีนรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรก แองเจล่าที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบถามขึ้นมาแทรกว่าคุณนายกรีนต้องการให้ช่วยอะไร คุณนายกรีนจึงบอกว่า เมื่อสิบห้าปีก่อน ที่นี่เคยเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีเด็กสามคนได้หายตัวไป เธอพยายามตามหาอยู่นาน จนสุดท้ายก็พบว่าเฮอร์แมนลูกชายของเธอ เป็นคนฆ่าเด็กพวกนั้นตาย และเขาก็หายตัวออกไปจากบ้าน นับตั้งแต่วันนั้น เสียงกรีดร้องของผีเด็ก ก็ตามหลอกหลอนเธอมาตลอด เธอจึงอยากจะให้แองเจล่ามาไล่ผีพวกนี้ออกไป ต่อมาทุกคนก็ได้วางแผนที่จะเล่นละครจกตาคุณนายกรีน แต่ขณะเดียวกันแองเจล่าก็เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งได้เดินเข้าไปในห้อง เธอก็แปลกใจอยู่นะครับว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร และจู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีเลือดกำเดาได้ไหลออกมา เธอจึงรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำ สักพักก็มีเงาประหลาดได้เดินผ่านข้างหลังของเธอ เธอจึงรีบหันกลับไปดู ปรากฏว่าเป็นเอลเลียตที่ตามเธอเข้ามา แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร แองเจล่าก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เธอจึงถามกับเอลเลียตว่าเขาได้ยินหรือเปล่า แต่เอลเลียตกลับบอกว่าไม่ได้ยิน นั่นจึงทำให้แองเจล่าได้เปิดประตูไล่ดูทีละห้อง และในระหว่างนั้นเอง เธอก็เห็นว่ามีเด็กได้วิ่งออกไป แองเจล่าก็รู้ดีว่านี่มันไม่ใช่คนแน่ๆ เธอจึงรีบพาเอลเลียตเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เธอก็เห็นว่ามีผีเด็กได้มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้า ด้วยความตกใจ เธอจึงเป็นลมสลบไป จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แองเจล่าก็ได้ฟื้นขึ้นมา เธอบอกกับทุกคนว่าเธอยังไหว พอถึงตอนเริ่มทำภารกิจ แองเจล่ากับเอลเลียตก็ได้เดินตามทางที่วางเอาไว้ แต่ขณะเดียวกัน แองเจล่าก็รู้สึกแปลกๆ เธอหยุดชะงัก แล้วมองไปที่ทางเดิน ปรากฏว่าตรงข้างหน้า มันมีผีเด็กได้มายืนจ้องเธออย่างน่ากลัว รอบนี้แองเจล่าก็มั่นใจว่าเธอไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน และเธอก็เหมือนจะดูออกว่าผีเด็กต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง เธอจึงรีบเดินตามเข้าไป ทางด้านแจ็คสันก็เห็นความผิดปกติ เขาจึงพยายามวิทยุมาหา เขาบอกให้พวกเธอทำตามแผน อย่าเดินออกนอกเส้นทางเด็ดขาด แต่ถึงจะพูดยังไง แองเจล่าก็ไม่สนใจนะครับ จนสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ในขณะที่เอลเลียตกำลังเดินอยู่ จู่ๆพื้นไม้ก็เกิดผุ จนทำให้ตัวของเขาตกลงไปข้างล่าง แจ็คสันที่เห็นแบบนั้น เขาก็รีบตามมาช่วยทันที พอมาถึง เขาก็บ่นให้กับแองเจล่าว่าคิดจะทำอะไรกัน ทำไมไม่ทำตามแผนที่วางเอาไว้ และพอพวกเขาลงไปในนั้นได้ แองเจล่าก็พบว่าอาการของเอลเลียตสาหัสพอสมควร เขาไม่สามารถเดินได้ ต้องมีอุปกรณ์ช่วยพยุง ในขณะเดียวกัน แองเจล่าก็บังเอิญมองไปเห็นรูปวาดที่สลักอยู่ตรงกำแพง เธอจึงรู้ทันทีว่าผีตนนั้นตั้งใจจะให้พวกเธอมาเจอที่นี่ แองเจล่าก็พยายามจะบอกกับแจ็คสันว่าเธอสามารถมองเห็นผีได้ และที่นี่ก็มีผีอยู่จริงๆ แต่ถึงจะพูดยังไง แจ็คสันก็ไม่สนใจเหมือนเดิม และเขาก็ยืนยันว่าจะทำภารกิจต่อ เขาได้มาหาคุณนายกรีนเพื่อจะแจ้งถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่คุณนายกรีนกลับไล่ให้พวกเขาออกไปจากที่นี่ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า พวกเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋น แจ็คสันก็พยายามแถ แต่คุณนายกินก็ไม่สนใจ เธอร้องไห้ที่พวกเขาเห็นความรู้สึกของเธอเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แจ็คสันที่ได้รู้แบบนั้นเขาจึงวิทยุไปบอกกับทุกคนว่าให้รีบเก็บของแล้วออกไปจากที่นี่ พอพูดจบเขาก็เดินเข้าไปในห้องควบคุมแต่ทุกอย่างที่อยู่ในนั้นมันกลับพังเละเทะเหมือนมีการต่อสู้ได้เกิดขึ้นแถมเบธยังหายตัวไปอีกด้วย แจ็คสันจึงรีบมาบอกกับแองเจล่าว่าที่นี่มีบางอย่างผิดปกติเขาอยากให้เธอพาเอลเลียตนี้ออกไปก่อนส่วนเขาจะรีบไปตามหาเบธแต่ในระหว่างคุยกันแจ็คสันกับแองเจล่าก็ดันเห็นผีเด็กที่มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้า แองเจล่าก็รู้ทันทีว่าตอนนี้แจ็คสันเริ่มจะเห็นผีเหมือนเธอแล้ว ต่อมาแองเจล่าก็ได้พาเอลเลียตออกมารออยู่ที่รถส่วนแจ็คสันก็ตามมาเจอเบธพอดี เขาก็พยายามถามว่าใครเป็นคนทำแบบนี้กับเธอ แต่เบธก็ไม่สามารถพูดได้เพราะปากของเธอถูกเย็บเอาไว้ พอทุกคนได้มารวมตัวกันแจ็คสันก็ไม่รอช้าเขารีบขับรถหนีออกมาทันทีแต่ในระหว่างทางเขาดันเห็นว่ามีผีเด็กได้มายืนอยู่กลางถนนเขาจึงเหยียบจนสุดไมล์เพื่อตั้งใจจะขับรถชนผีแต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เขาขับชนคือคนสวนของที่นี่แถมรถของพวกเขายังเสียหลักพุ่งชนขอนไม้เข้าเต็มๆเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เบธเสียชีวิตคาที่ส่วนแองเจล่ากับเอลเลียตก็นอนสลบอยู่ในรถทางด้านแจ็คสันที่มาดูร่างของเบธเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันก็มีชายปริศนาได้มาตีหัวของเขาจนสลบและผู้ชายคนนั้นยังมาเล่นงานเอลเลียตอีกด้วย พอแองเจล่าฟื้นขึ้นมาเธอก็เห็นว่าแจ็คสันได้หายตัวไป เอลเลียตที่พอจะมีสติเขาก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้จับตัวแจ็คสันไปยังคฤหาสน์ นั่นจึงทำให้แองเจล่าต้องจำใจกลับไปที่นั่นอีกครั้ง และพอไปถึงเธอก็เห็นว่าที่หน้าประตูมันมีผีเด็กได้มายืนต้อนรับเธอ จากนั้นผีเด็กก็พาเธอเดินไปยังห้องห้องหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่ใช้ทำอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ทันจะถึงไหนแองเจล่าก็ถูกชายปริศนาโผล่เข้ามาเล่นงานจนสลบ พอเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นว่าข้างๆคือแจ็คสันที่โดนเย็บปากเอาไว้ แจ็คสันก็พยายามขอโทษที่เป็นต้นเหตุพาทุกคนมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้ ขณะเดียวกันคุณนายกินก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับผู้ชายปริศนาที่เราได้เห็น ซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเขาคือเฮอร์แมน ลูกชายของคุณนายกรีนนั่นเอง และคุณนายกรีนก็ยอมเผยความจริงว่าเธอกับลูกชายเป็นคนฆ่าเด็กทั้งสามแต่วิญญาณของเด็กพวกนั้นไม่ยอมไปไหน เธอจึงต้องการจะไล่ผีให้ออกไปจากบ้านหลังนี้แต่พวกแจ็คสันดันไปเจอห้องลับที่ถูกซ่อนเอาไว้แถมพวกเขายังเป็นแก๊งต้มตุ๋นนั่นจึงทำให้พวกเขาต้องพบเจอชะตากรรมแบบนี้ พอพูดจบคุณนายกรีนก็สั่งให้เฮอร์แมนเอาตัวของแจ็คสันไปจัดการส่วนทางด้านแองเจล่าก็รอเป็นรายต่อไป ตัดฉากมาที่เอลเลียต ตอนนี้เขาได้พยุงตัวเอง เดินกลับเข้ามาที่นี่แล้ว และเขาก็บังเอิญเห็นว่าแองเจล่ากำลังจะถูกเย็บปาก เขาจึงจะเข้าไปห้าม แต่เขาก็ถูกเฮอร์แมนเข้ามาเล่นงาน เฮอร์แมนซ้อมเขาอย่างกับคนบ้าคลั่ง ด้วยความโกรธ เอลเลียตจึงฮึดสู้ เขาคว้าเอาไม้ แทงเข้าที่ลำคอของเฮอร์แมน จนทำให้เฮอร์แมนเสียชีวิตทันที คุณนายกินที่เห็นแบบนั้น เธอก็รีบเข้ามากอดลูกชายเอาไว้ ทางด้านเอลเลียตก็ใช้โอกาสนี้ ไปแก้มัดให้กับแองเจล่า แต่ยังไม่ทันจะสำเร็จ คุณนายกินก็เข้ามาเล่นงานเขาอีกรอบ แองเจล่าที่ไม่มีทางเลือก เธอมองไปเห็นผีเด็ก เธอจึงขอร้องว่าให้ช่วยพวกเธอด้วย ผีเด็กพวกนั้นจึงพยายามอ้าปาก แล้วกรีดร้องอย่างโหยหวน เสียงของพวกเธอก็ทำให้คุณนายกินเสียประสาท พอแองเจล่าหลุดออกมาได้ เธอก็รีบจัดการกับคุณนายกินทันที และเมื่อทุกอย่างจบลง วิญญาณผีเด็กก็ได้หายไป ส่วนแองเจล่ากับเอลเลียตก็ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องก็พอใช้ได้ ความสยองของหนังก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว บรรยากาศต่างๆ ดูมีความย้อนยุคร่วมสมัย และสำหรับใครที่กำลังหาหนังผีดูก่อนนอน หนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยนะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ